หวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะนานิกสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่ะนันนี่ค่
ะ เราจะมาเล่า
สวัสดีค่ะนัน
ะ
ความฝันนะคะ
นี่ค่ะ
คืออย่างนี้ในความฝันน่ะ ฝันว่า ในความฝันฝันว่าตัวเองอ่ะป่วยมากเลย ตอนนั้นอ่ะ มีแฟนอยู่ คนนึง แล้วที่นี่ทะเลาะกันกับแฟน แฟนก็เลยเอาแบบสายไฟอ่ะ หวดข้างหลัง
เคี่ยนข้างหลังเลย
เคี่ยนข้างหลังเลย ที่นี่ก็พอเคี่ยนเสร็จแล้วที่นี่ตัวเองนอนโซม3 วันเต็มๆเลย พอ
ค่ะ
ค่ะ
นอนโซมเสร็จแล้วที่นี่เป็นไงคะ ในความฝันฝันว่า เดินไปหายา
อืม
ฝันว่ามีกระท่อม เป็นหลัง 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 เป็นหลังไม่พอ ยังมีกองไฟอยู่กลาง บ้าน
ค่ะ
กลางบ้านเสร็จแล้วเป็นไง ที่นี่มีต้นไผ่ขึ้น สีเสียดกันไป ไผ่เลาะ
ลมมันพัดเหรอ
ลมพัดเย็นเป็นแอดแอดแล้วก็มันจะเย็นเนาะ
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
เย็นพอเย็นไปเย็นมาก็ เดินไปอีก ไปเห็นย่าเขากางเต็นท์อยู่กลางหมู่บ้านเต็มเลย ถามย่าแต่ทีนี้ย่าเขาอะถามว่ามาได้ตั้งไหนแฝดทีนี้ก็บอกว่าจักแล้วหนูอะไม่รู้ว่าหนูมายังไง
อืม
แล้วทีนี้ย่าเขาถามว่ามึงรู้จักไหมเนี่ย คนที่นอนอยู่เนี่ยทราบร่างเนี่ย รู้จักหมด คนที่ล่วงลับไปแล้วอ่ะ
โอ
ค่ะ
เป็นปู่ย่าตายาย
้
ค่ะ
ในหมู่บ้าน
ค่ะ
ที่เขาตายไปแล้วอ่ะเห็นหมดเลย
เขาเสียชีวิตเนาะ เขาเสียชีวิตไป
ค่ะ
ใช่เสียชีวิตคนที่เคยเห็นหน้า
หมดทุกคนเนาะ
ทั้งปู่ย่าตายายเราทั้งย่ากับปู่เราที่อยู่ด้วยกัน เคยเห็นสมัยที่ตอนหนูเด็กๆอ่ะล่วงลับไปแล้วอ่ะเห็นหมดเลย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
โหพูดแล้วขนลุก
ค่ะ
ค่ะขนลุกคือกัน
ว้า ว ค่ะ
แล้วก็นี่พอตายเป็นพ้นแล้วเห็นย่าดับย่ารอดย่าแปวอาเวทย่ากระปู่ของเจ้าของแท้ๆตายไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ล่วงลับไป
ค่ะ
ที่นี่ฝันว่าพอเราล่วงลับไปแล้วที่นี่ย่าเขาถามว่ามายังไงอีแฟด
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าไม่รู้แล้ว แล้วถามหาปู่ว่าปู่อยู่ไหน บอกว่าย่าเขาบอกว่าปู่แบบเขาแบบไปก่อไฟอยู่กลางหมู่บ้านเขาจะมีกลางเต้นใหญ่เขาจะมีงานทำบุญกลางบ้านนะ
ค่ะ
ค่ะ
พอทำบุญกลางบ้านเสร็จแล้วก็เป็นไงทีนี้ย่าก็บอกว่าจะกลับหรือยังนี่บอกว่าจะกลับแล้วย่าเขาก็เดินมาออกมาด้วยกันนี่แหละ
ค่ะ
ย่าบอกว่าส่งได้แค่นี้เด้อ ย่าเขาว่าบอกว่าไม่ได้เดินไปส่งถึงบ้านดอก ที่นี่ ย่าบอกว่า ให้เดินไปถึงบ้าน ให้ถึงบ้านก่อนอยากไปไหนก็ค่อยไป ให้เดินไปเรื่อยๆอย่าห้ามหลังหันหลังกลับมา
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ที่นี่เองก็เลยเชื่อย่า ที่นี่เองก็เดินไปเรื่อยๆที่นี่เดินไปก้าวขาสองก้าวสามก้าว ป่าทึบหมดเลย มีป่ายูคาเต็ม สองแถวอะ
อืม
รวงดาวยาวเหยียดเราเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ยาวเหยียดเป็นท่วมหัวเราเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
พอท่วมหัวเสร็จแล้วที่นี่ฝันเห็นเด็ก เดินไปเด็กนอนอยู่ในหลุมอะ
อืม ไปเจอเด็ก
นางนอนคว่ำหน้าอยู่
โอ้
ค่ะ
ที่นี่ไอ้เราก็นึกด้วยความสงสารเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ลงไปกระโดดลงไปไปจับ พลิกหน้าหน้าเละ
ห่วย
พอหน้าเละเสร็จแล้วเราสะดุ้งปุ๊บ พอสะดุ้งตื่นขึ้นมาปุ๊บพี่สาวฝาแฝดกำลังนั่งดูดบุหรี่ตกใจ
อืม
ตกเตียง
อ๋อค่ะ
ตกเตียงเลย
อืม
<laughs> ตกเตียง
ตัวนี้เรื่องจริงกันว่าตกเตียง
ใช่ เรื่องจริง
ค่ะ ค่ะ
ตกเตียงปุ๊บ พี่สาวบอกว่ากูเรียกมึงหลายครั้งแล้วทำไมมึงไม่ตื่น
อืม
กูนึกว่ามึงตายไปแล้ว
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
มือแล้วที่นี่ ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งถามกูได้ไหมตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
แล้วพี่สาวบอกว่าตอนนี้มัน6
ค่ะ
โมงกว่าแล้ว
อ้อ
แล้วทีนี้ผมก็เลยบอกกับพี่สาวบอกว่ากูขอน้ำขวดหนึ่ง นุกเดินไปเอาน้ำมาเอามาให้กินกินหมดขวดเลย
อืม
อืมนึก
สะดุ้งกินหมดขวดเลย
ฝันจนเมื่อย จนรู้เมื่อขึ้นจนหิวน้ำ
เดินไปจนแบบเหนื่อยล้านะแล้วก็
ค่ะ
อืม
พอ
ด้วย
จิตเข้าแล้วก็เหนื่อยใช่ไหม
ค่ะ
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 ใช่
ด้วยความตกใจด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
เห็นผีเด็กหน้าเละ
อืม
เป็นผีผู้หญิงผู้ชายคะน้านิก
ผู้หญิง
ผู้
เป็น
อืม
หญิง
ใช่
ผีผู้หญิงเนาะ
หน้านี่เละเลย
เละ
ดูไม่ได้เลย
ใช่
ค่ะ
แล้วที่นี่ ในความฝัน ฝันว่า หน้าเละใช่ไหมเราพลิกออกมาก็หน้าเละ
อ
ดูไม่ได้เลย
ืม
เหม็นไหม
ไม่เหม็นนะ
ไม่มีกลิ่น
ไม่
ตอนนั้นตกใจมากเลย
ใช่ตกใจฮือ สะดุ้งตื่นพึบ
อ๋อ
ลุกขึ้นมานั่งพึบ
ค่ะ
โอ้
เคยฝันแบบนี้ไหม
ค่ะ
ไม่เคย
ฝันน่ากลัวเนาะน้านิกเนาะ
ใช่
ค่ะ
อืม ฝันน่ากลัวมากเลยค่ะ แล้วถ้าให้น้านิกตีตัวเลขน้านิกจะตีตัวไหน
น่าจะเป็น091
091
อืม
ค่ะ
มีคนแก่ มีคนตาย
ใช่
แล้วก็มีเด็ก
ใช่
อ๋อ ค่ะ อายุน้านิกเท่าไหร่แล้วคะ
อ๋ออายุตอนเนี้ย39
อืม
39
อยู่จังหวัดโคราช
ค่ะ
ยังสวยอยู่
ค่ะ
ยังสวยอยู่ค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
39 แล้วยังสวยอยู่เลย ใกล้เลข 4 แล้วก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยค่ะ
ใช่
ตัวเลข มีแค่สามตัวแค่นั้นเหรอคะนันนี้มีตัวอื่นเพิ่มเติมไหม
อืม
ตัวชอบ
มีตัวอื่นเพิ่มเติมไหมก็มีให้ สำหรับ
มัก
ชอบ
นิกนะ
อันนะเลขที่มัก
ที่เลขที่ชอบ
นิกนะนิกชอบนะ
ค่ะ
นิกจะชอบ711
ค่ะ
อืม
711 อืม
ใช่
711
เลขที่นานิก
ค่ะ
เลขมักส่วนตัวเนาะ
ชอบ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
711
ฝันหลายมื้อแล้วบ่คะ
ก็ ของย่าเนี่ยจะฝันแบบ มาเป็นอาทิตย์ที่แล้ว
อืม
ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
กระดูกของแกเนี่ย ก็จะอยู่บนหิ้งพระ
ค่ะ
โอ้อยู่ใน
ค่ะ
นี่ก็
บ้านบ่
ใช่อยู่ในบ้าน
ค่ะ
ย่านี่เพิ่นอายุเท่าใดน่ะนี่
ห้องเช่า ตอนที่แกตายนี่อายุแก79
อ๋อ 79 ปีเนาะค่ะเนาะ
79อายุย่า
อายุย่า
ค่ะ
ใช่
ก็ส่ำว่าฝันนี่เห็นหมู่บ้านผีเลยเนาะ
ใช่
เพราะว่าที่น้านิกเห็นนั่นมีแต่คนตายทั้งหมด
อืม
ใช่
แล้วก็เป็นญาติพี่น้องเจ้าของที่ล่วงลับไปแล้ว
ใช่เห็นแบบเป็นเหมือนเป็นปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วไงก็เห็นแต่แบบว่าเป็น
ค่ะ
ย่าที่แบบเราเคยรู้จักกันแบบสมัยตอนที่
ค่ะ
ปู่ ยังแบบ ยังไม่เสีย
ค่ะ
ย่าก็แบบยังไม่เสียเงี้ย
อืม
ค่ะ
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 ใช่ก็ ทีนี้เห็น ย่าดับย่ารอดย่าแปวนี่ก็
ค่ะ
รุ่นไล่เดียวกันกับปู่กับย่า
ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ย่านี่จะรู้สึกว่าญาติเขาจะเสียไปก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ รวมทั้งหมดก็ จะเป็นย่ารอดย่าแปวอาเวกก็เสียไปหมดแล้ว
ค่ะมีแต่
ค่ะค่ะ
ซัมบา
คนตายเนาะ
ตายหมดแล้ว
หมู่บ้านผีเนาะ
ค่ะ
ใช่เห็น
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของนานิกะบ่มีหยังเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ
บอ
ค่ะขอบคุณนานิกหลายๆเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ที่มาให้แนวทางความ
ขอบคุณค่
ะ
ฝันค่ะขอบคุณ
ะ
มาสรุปตัวเลขของนานิกเนาะค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขของนานิกค่ะ เพิ่นฝันเห็นผีผู้เฒ่าค่ะ หลายคนค่ะฝันเห็นผีผู้เฒ่า แล้วก็ ฝันเห็นผีเล็กน้อยค่ะ นอนคว่ำหน้าอยู่ในหลุมเนาะค่ะ เพิ่นก็จับพลิกหน้าขึ้นมาค่ะเด็กน้อยคนนั้นหน้าเละค่ะ เห็นผีเล็กน้อยเนาะค่ะ เลขของเพิ่นตีเป็น091ค่ะ เลขเพิ่นมักค่ะเลขเพิ่นมักเนาะค่ะ711ค่ะอายุของเพิ่น39ปีค่ะ อายุย่าเพิ่น79ปีเนาะค่ะที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ วันที่16เมษายนพ.ศ. 2567อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โชคๆหมานๆลำๆรวยๆเฮงๆปังๆกับตัวเลขของนานิกเนาะค่ะสวัสดีค่ะ